นิสัยเป็นตัวกำหนดเส้นทางของชีวิต ถ้าใครรู้ตัวว่ากำลังมีนิสัยแย่ๆ ก็ไม่ต้องกังวลใจค่ะว่าชีวิตจะไม่ดี เพราะว่าเรามีวิธีเปลี่ยนนิสัยให้คุณเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม มาดูกันค่ะว่าทำได้อย่างไร สวัสดีค่ะ ณษราสร้างสรรค์ปัญญา ที่ที่มีวิธีการพัฒนาตัวเอง เพื่อให้คุณสามารถใช้ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ เมื่อพูดถึงเรื่องนิสัยก็เลยนึกถึงคนสองคนที่เคยร่วมงานกันค่ะ คนหนึ่งชื่อว่าเสน่ห์ คนหนึ่งชื่อว่าวินัย ทั้งสองคนเนี่ยค่ะ เขามีชื่อสมกับนิสัยเขาเลยค่ะ เสน่ห์เนี่ยก็เป็นคนสนุกสนานร่าเริง ใครอยู่ด้วยใครทำงานด้วยก็รู้สึกดีมีความสุข ส่วนวินัยค่ะ ก็เป็นคนที่มีระเบียบมีกฎเกณฑ์ ใครทำงานด้วยก็อาจจะรู้สึกอึดอัด เพราะเขาก็เป็นคนขี้หงุดหงิด ถ้าพูดถึงเรื่องผลงานแล้วเนี่ยวินัยทำงานได้ดีกว่าเสน่ห์มากๆเลย เสน่ห์ก็ไม่ใช่ว่าทำงานไม่ดีนะคะ แต่ว่าทำดีสู้วินัยไม่ได้ ทีนี้มันก็มีตำแหน่งหัวหน้าแผนกค่ะ ซึ่งพอพิจารณาคุณสมบัติแล้วเนี่ย วินัยก็เหมาะกับงานนี้มากๆเลย แต่ก็เกรงว่าลูกน้องเขาอาจจะอึดอัด เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเขาเป็นคนที่มีระเบียบวินัยมากๆเลย และทำให้คนที่ร่วมงานเขาน่ะไม่ค่อยรู้สึกสบายใจที่จะทำงานกับเขา ก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะช่วยวินัยยังไงดีนะที่จะเปลี่ยนนิสัยแบบนี้ของเขา ก็เลยว่าเอ๊ะไปคุยกับเสน่ห์ดีกว่าว่าเขามีเทคนิคอะไรนะที่ทำให้เขาเป็นคนสนุกสนาน คุยด้วยแล้วรู้สึกมีความสุข ก็เลยไปถามว่าเสน่ห์เสน่ห์ช่วยบอกเคล็ดลับหน่อยสิว่าเสน่ห์มีเคล็ดลับอย่างไรที่ทำให้ใครๆอยากคุยกับเสน่ห์ เสน่ห์ก็บอกว่าที่จริงผมก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรนะ เพราะว่าผมก็แค่เชื่อว่าผมเป็นคนที่อารมณ์ดีมีความสุข และต้องการให้คนอื่นสนุกสนานมาคุยกับผม และผมก็มั่นใจว่าผมทำนั้นได้ ผมก็เลยทำแบบนั้น ในขณะที่มาคุยกับวินัยบอกว่าวินัยวินัยคิดว่าตัวเองเป็นคนยังไง วินัยก็บอกว่าอืมเขาเป็นคนที่จริงจังนะ มุ่งมั่น แล้วก็ชอบอะไรที่เป็นความถูกต้อง แล้วเขาก็รู้นะว่าคนหลายคนเนี่ยทำงานกับเขาก็รู้สึกอึดอัด แล้วก็เครียดแต่เขาก็ไม่รู้จะเปลี่ยนยังไง เพราะว่าเขาเคยชินละ เขาเป็นอย่างนี้มาตั้งนานละ บางครั้งก็อยากเปลี่ยนนะ แต่คิดว่ามันคงเปลี่ยนไม่ได้ ก็เลยยอมรับกับความรู้สึกแบบนี้ไป เห็นไหมคะ คนสองคนเขามีนิสัยจากการที่เขาเชื่อ เขาคิด แล้วเขามีภาพลักษณ์กับตัวเขาแบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์ เป็นคนที่สนุกสนาน หรือวินัย เป็นคนที่ใครอยู่ด้วยแล้วก็เครียด มันมีคำกล่าวของนักปราชญ์ค่ะ ได้กล่าวไว้ว่า ความคิดเป็นจุดเริ่มต้นของการกระทำ การกระทำเป็นตัวให้เกิดพฤติกรรม และพฤติกรรมที่เราทำกันบ่อยๆ ก็จะกลายเป็นนิสัย และนิสัยก็เป็นตัวกำหนดเส้นทางของชีวิต มองแล้ว เอ๊ะ นิสัยเนี่ยเป็นอย่างไรก็ทำให้ชีวิตเราเป็นแบบนั้น แต่ถ้าจะให้ฟังดูดีๆนะคะ จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยมันคือความคิดและความเชื่อที่เรามีต่อตัวเอง เหมือนที่เสน่ห์และวินัยเขามีความคิดและความเชื่อที่มีต่อตัวเขา ดังนั้นถ้าจะให้ดีนะคะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนชีวิต เราควรจะเริ่มต้นจากการเปลี่ยนความคิดและความเชื่อของเราเพื่อมาพิสูจน์ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันจริงหรือเปล่า ลองดูสิคะ คุณลองนึกถึงนิสัยของตัวเองสักหนึ่งนิสัย เป็นนิสัยที่ดีๆก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง เป็นคนคิดบวก เป็นคนอารมณ์ดี หรือเป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนตรงต่อเวลา สักหนึ่งนิสัยค่ะ ที่มันเป็นนิสัยที่เด่นที่สุดของคุณ แล้วคุณลองคิดดูสิคะว่านิสัยที่เป็นแบบเนี้ย มันมีที่มาที่ไปอย่างไร คุณมีความคิดความเชื่อหรือภาพลักษณ์ของตัวเองที่ไปเชื่อมโยงกับนิสัยนี้อย่างไรบ้าง ตอนนี้คุณคงพอจะเห็นเส้นทางของการเกิดนิสัยที่โดดเด่นของคุณแล้วใช่ไหมคะว่าไม่มากก็น้อยมันมีความคิดที่เราคิดแล้วว่าเราเป็นคนแบบนั้น หรือเรามองเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์ของนิสัยนั้นแล้ว ก็เลยทำให้เราประพฤติหรือปฏิบัติตามนิสัยที่เราคิดว่ามันดี ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนนิสัยที่ไม่ดีของเราให้เป็นนิสัยที่ดีๆ ดังนั้นตอนนี้อยากให้ลองนึกถึงนิสัยสักนิสัยหนึ่งที่คุณอยากจะเปลี่ยนให้เป็นนิสัยที่คุณต้องการ พอจะนึกออกไหมคะว่านิสัยที่ไม่ดีมันเป็นอะไรมั่ง และอยากจะเปลี่ยนให้เป็นนิสัยที่ดีอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นขี้หงุดหงิดอารมณ์เสียอารมณ์ร้อน ขี้น้อยใจลองนึกดูนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาขี้น้อยใจเพราะว่าเขาอนุญาตให้ตัวเองน้อยใจค่ะ มักจะบอกว่าอ๋อก็เราเป็นคนขี้น้อยใจ พอมีใครทำอะไรไม่ถูกใจเราก็จะบอกว่าโอเคงั้นเราก็จะน้อยใจ หรือคนที่เป็นคนโกรธง่ายหงุดหงิดง่าย ก็เขาบอกตัวเองค่ะว่าเขาโกรธง่ายเขาหงุดหงิดง่าย พอมีอะไรที่ทำให้เขาไม่พอใจ เขาก็พร้อมจะโกรธพร้อมจะหงุดหงิดดังนั้นเมื่อเรารู้เคล็ดลับนี้แล้ว เรามาเปลี่ยนนิสัยให้มีนิสัยอย่างที่เราต้องการกันค่ะ ก็ตอนนี้อยากให้คุณลองเลือก นิสัยที่คุณอยากจะเปลี่ยนนะคะ มันคือนิสัยอะไร ถ้าเลือกได้แล้ว ก็มาลองหาคำตอบด้วยกันต่อนะคะว่าแล้วนิสัยที่เลือกมาเนี่ย คนที่เขามีนิสัยดีๆแบบเนี้ย เขาจะต้องมีความคิดความเชื่อต่อตัวเองอย่างไร พอจะนึกออกไหมคะ ค่อยๆรวบรวมนะคะ อาจจะลองหยุดในช่วงนี้ก่อนก็ได้เพื่อจะคิดแต่ถ้าคิดได้แล้วก็ฟังต่อได้เลยค่ะนะคะ ความคิดความเชื่อที่เขามีต่อตัวเองจะต้องเป็นอย่างไร แล้วตอนนี้ความคิดความเชื่อภาพลักษณ์ที่คุณมีต่อตัวเองเนี่ย มันสอดคล้องกับนิสัยที่คุณต้องการจะเปลี่ยนหรือยัง หรือต้องเพิ่มความคิดความเชื่ออะไรอีก นอกจากนี้ คุณเห็นคุณค่าของนิสัยดีๆแล้วยังคะว่าถ้าเปลี่ยนไปแล้วมันจะมีผลดีกับชีวิตอย่างไร แล้วคุณคิดว่าตอนนี้มันมีอุปสรรคอะไรบ้างที่ทำให้คุณไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยนั้นได้ และถ้าอุปสรรคนั้นจะกำจัดได้ด้วยคุณจะต้องมีความคิดความเชื่ออย่างไร อยากให้คุณลองรวบรวมคำตอบ เพื่อให้มีความคิดความเชื่อและภาพลักษณ์ของตัวเอง ที่ทำให้เกิดนิสัยอย่างที่คุณต้องการ และตอนนี้ก็อยากลองให้คุณมองเห็นภาพตัวเองเลยค่ะ ณ วันที่คุณสามารถเปลี่ยนนิสัยอย่างที่คุณต้องการได้แล้ว ภาพลักษณ์ของคุณจะเป็นอย่างไร สีหน้าบุคลิกของคุณจะเป็นอย่างไร คุณจะพูดกับตัวเองว่าอย่างไร คนรอบข้างจะพูดถึงคุณว่าอย่างไร และตอนนั้นคุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะ อยากให้คุณเห็นภาพอย่างที่คุณอยากเห็น รู้สึกอย่างที่คุณอยากรู้สึก เพราะถ้าคุณเห็นชัดได้เมื่อไหร่ คุณก็จะสามารถเปลี่ยนนิสัยได้ง่ายมากขึ้นเท่านั้น มันก็เหมือนการสร้างบ้านค่ะ ถ้าเราจะสร้างบ้านเราก็ต้องมีแบบแปลนก่อนใช่ไหมคะ การเปลี่ยนนิสัยก็เช่นกัน ถ้าเราสามารถสร้างรูปแบบมาก่อนได้ เราก็จะสามารถมีนิสัยอย่างที่เราต้องการได้ และถ้าคุณเห็นได้ คุณก็เป็นได้